ก็นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ญี่ปุ่น ขณะนี้นะครับ เรามาอยู่ที่ถนนคนเดินท่าแพนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็นั่งรถรถกับ สวัสดี ตอนเช้านะครับทุกคน เราชมพระอาทิตย์ ขึ้นกันเถอะครับ แสงแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ้กาแฟมา
Huh? I have my phone here. No.
โอ้
โอ้ย it's coming.
พระอาทิตย์แรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ สวยมาก
จริงๆพระอาทิตย์แบบ ดาราอยู่นู่น
ทิ้งพระอาทิตย์แล้ว
ข้าไม่ชอบกวาง
ทีมงานที่มาด้วยกันกับเราคันแรกนะครับ
เห็นไปแล้วถ่ายไปแล้ว
มีสองตัวด้วยนะครับ ตอนแรกนึกว่าตัวเดียว ตอนแรกที่โดนที่ชี้
เมื่อกี้ที่เราอยู่ตรงนั้นที่เขาอยู่ก็มองเห็น
นั่นแหละ
เห็นไหม
ฟางขาวอยู่ตรงเขา
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับทุกคน
วิ่งไม่ถูก
ได้เจอกวางผาด้วย หายากกว่าพระอาทิตย์อีกนะ ก็แสงแรกของปี สองพัน สองศูนย์สองสอง นะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกของผมที่ได้เจอทะเลเมฆด้วยนะครับ คือไม่เคยเจอแบบแบบนี้เลยนะฮะ อ๋อ ดีมาก มันดีมาก มีแต้มบุญแล้วก็เจอกวางผาด้วยสองตัว ซึ่งพี่ที่มาด้วยกันเขากล้องส่องทางไกลมานะครับ ก็ได้มีโอกาสเอากล้องไปส่องด้วย เห็นน้องด้วย ชัดมากสองตัว แล้วน้องยังอยู่เลย แต่โกโปรไม่เห็นนะ น้องอยู่นู่น
พี่ทอยมา พี่ทอยมา เออ หันข้างแบบนี้ ไม่ต้องหันหน้านะ
คือ จะมีสักกี่ที่ครับที่ทำให้เมฆอะกลายเป็นน้ำตกได้ คือแบบ มันสวยมากจริงๆนะทุกคน เราก็มาสามารถมาซ้ำได้นะครับ มันไม่ได้เดินยากขนาดนั้น แต่ก็ได้เหงื่อแหละ ก็หลังจากที่ ไปชม พระอาทิตย์ขึ้นเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา เก็บข้าวของแล้วก็เตรียมเดินลงนะครับ บอกเลยว่าไม่มีฟุตเทจตอนลงแน่นอนนะฮะ ก็ อากาศดีมาก นู่นคือยอดดอยที่เราไปมานะครับ มันจะมองเห็นลานกลางเต็นท์ด้วย สวยมากจริงๆ บ๊ายบาย อยู่คนเดียวเลย เขาแวะมารีวิวห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ซึ่งเราจะได้ถุงดำแบบนี้มาสี่ถุงนะฮะ ก็ นั่นแหละฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขออนุญาตจองคิวขึ้นเขาช้างเผือกหน่อยครับ ใช่ครับ อ๋อ เต็มแล้วเหรอครับ ลงสำรองไว้ได้ไหมอะครับ อ๋อ โอเคครับ อ่า ถ้าวันที่เก้าก็คือต้องโทรจองพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ โอเคครับ เต็มครับทุกคน ก็นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับ เราเล่นนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับมาถึงที่ อ่า เด่นย่าขัดแล้วนะครับ ก็คือจุดเริ่มเดินแล้วนะครับ ก็คือ ผมอะเริ่มเดินออกมาประมาณแปดโมงสิบนะฮะ ก็มาถึงที่นี่ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆได้ ซึ่งก็ อ่า รีวิว ดอยหลวงเชียงดาวนะครับ คือ มันเดินง่ายนะครับ แต่ว่ามันเหนื่อย คือเพราะว่าระยะทางมันไกล แล้วก็จะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ แต่มันก็ มีจุดที่เป็นเนินบ้าง ชันบ้าง แต่ก็ อ่า ถ้าเทียบกับที่อื่นที่แบบมันชันมากๆจริงๆ ก็คือยังไม่ได้ชัน ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าวิวข้างบนก็คือ อลังการงานสร้างแล้วก็สวยสุดๆไปเลย แล้วก็วันนี้โชคดีเจอทั้ง กวางป่า กวางผา แล้วก็ทะเลหมอก ทะเลเมฆ คือแบบ มัน สวยมากจริงๆ คือคุ้ม คุ้มจริงๆนะครับ แล้วก็ทริปต่อไปจะไปไหนต่อนั้นก็รอติดตามดูเลยนะครับ ก็คือตอนแรกอะกะจะโทรไป เขาช้างเผือกแหละ แต่เต็มไปแล้ว โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวไปพัก ในเมืองต่ออีกคืนหนึ่ง Let's go ก็ตอนนี้เราอยู่ที่แม่ริมแล้วนะฮะ ก็ นู่นนะฮะที่พักของเราของสัมมนาคุณจาก อ่า คุณตาวนะฮะ ครับ ก็ทางก็ ก็ดูจากสายตาแล้วผมคิดว่า สนุกสนานแน่นี้ ก็ตอนนี้นะครับมาถึงแล้วที่ม่วงคำฮิวนะครับ นี่คือบรรยากาศของอาคารนะครับ ก็เดี๋ยว จะพามาชม ที่ที่เรานอนกัน อยู่คนเดียว ที่พักดีมากนะครับ บรรยากาศดี ตอนนี้ก็ถึงม่อนแจ่มแล้วนะครับ หลังจากออกมาจากที่พักแล้ว บรรยากาศประมาณนี้ คือมาตอนประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วมันก็เลยร้อนๆนะครับ แล้วก็ คนเยอะแล้วก็ สวยครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์แล้วนะฮะ
สำหรับจุดนี้นะคะจะไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวนำขวดน้ำเข้าไปนะคะ
ก็ตอนนี้มาเดินที่ สกายวอล์กกันนะฮะ ซึ่ง
เดี๋ยวถ้าไม่มีนะคะเดี๋ยวรบกวนสัตว์ไว้ชั้นวางด้านนอกนะคะ
ตอนทางเข้านะครับจุดที่เรามาคือถ้าผมมาครั้งแรกนะครับถ้าเช่ามอเตอร์ไซค์มาให้แซงรถขึ้นมาได้เลยนะครับจะมีจุด อ่าชำชำระเงินของมอเตอร์ไซค์ อ่าเฉพาะด้วยนะครับจุดหนึ่งแล้วก็ แล้วก็จะมีจุดที่สามารถฝากสัมภาระได้นะครับสำหรับคนที่ backpack มา อากาศดีมาก ครับมุมมหาชนที่เพื่อนๆผมทุกคนที่มาเชียงใหม่ต้องถ่ายรูปนะ ชีส ตอนนี้นะครับมาอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับ มันดีมากเลยนะครับถ้าใครยังไม่เคยแวะมา ก็สวัสดีนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่น้ำตกแม่สานะครับซึ่งมีทั้งหมดสิบชั้นนะครับสิบ สิบ สิบชั้นนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ชั้นที่หนึ่งนะครับชื่อน้ำตกผาลาดนะครับซึ่งผมน่าจะ มาดูแค่ชั้นหนึ่งนี่แหละครับ อ๋อตอนนี้เรามาจุดชมวิวของน้ำตกชั้นที่สามนะครับ ก็คือเหมือนจะเมื่อกี้นะที่บอกว่าเราสามารถขับรถขึ้นมาที่จุดจอดที่สามได้นะครับแล้วก็จะเจอน้ำตกด้านหลังเลยสวยมากนะครับซึ่ง ในกล้องมองไม่เห็นแต่มันสวยมากจริงๆนะครับ ขณะนี้นะครับเรามาอยู่ที่ถนนคนเดินท่าแพนะครับที่เปิดวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งก็ คนก็เยอะถนนก็ยาวมาก เป็นครั้งแรกที่ได้มาถนนคนเดินเลยนะครับก็ ของกินหลากหลายตื่นตาตื่นใจนะครับแล้วก็ช่วงนี้ที่มาก็ โอ้โหไมครอนค่อนข้างที่จะ รุนแรงอยู่ก็คือต้องเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ถอดแมสกันนะครับเพราะว่ามันก็มีการห้ามกันไว้อยู่นะ ก็นะครับวันนี้นะฮะ ก็หลังจากที่ไปเดินถนนคนเดิน ท่าแพถนนคนเดินเชียงใหม่เสร็จแล้วนะครับก็ มีแวะไปทานคอหมูย่าง ที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ก็หลังจากนั้นก็คือกลับมากินสุกี้ช้างเผือกแล้วก็กลับมาถึงที่พักแล้วนะฮะ ก็คืนนี้นอน โฮสเทลเหมือนเดิมนะฮะ เซฟคลอส ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเดินทางกลับ กรุงเทพแล้ว ก็คือแบบพอได้มาอยู่เชียงใหม่ร่วมๆหนึ่งสัปดาห์แล้วก็เลยเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไม คนถึงรักเชียงใหม่นะฮะ <laughs> แล้วก็เหตุผลที่แบบถ้าแบบ อ่า footage ทำไมมันดู สั้นๆนะครับ เพราะว่า เมมจะเต็มแล้วนะครับ ก็นั่นแหละฮะ ก็วันนี้นะครับ ก็นั่งรถรถกลับกรุงเทพแล้วนะครับ โดยรถทัวร์ เริ่มต้นนะครับเจอกันใหม่กรุงเทพแล้วก็ เชียงใหม่ เข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงรักนะครับ ฝนมาแล้ว อย่าลืมครับผมจะชม